ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางคลื่น FM เก้าสิบสามจุดสองห้า MHz FM เก้าสิบแปด MHz
รักบ้านเราเลิกเผากันเถอะ เลิกเผาป่าเลิกเผานาไร โลกร้อนเป็นไฟ เพราะเราไม่เลิกเผา อากาศเป็นพิษเพราะเราไม่คิดเข้าใจเผาไร่ทำลายดินถิ่นฐานบ้านนา หมอกควันคลุ้งหนาแสบตาแสบใจ เอ้ามาเถิดมาช่วยกันหยุดโลกร้อนเอามาเถิดมาช่วยกันลดหมอกควัน มาทำบ้านเราให้เป็นสวรรค์มาช่วยกัน มาเลิกเผา รักบ้านเราเลิกเผากันเถอะ เลิกเผาป่าเลิกเผานาไร โลกร้อนเป็นไฟ เพราะเราไม่เลิกเผา อากาศเป็นพิษเพราะเราไม่คิดเข้าใจเผาไร่ทำลายดินถิ่นฐานบ้านนา หมอกควัน คลุ้งหนาแสบตาแสบใจ เอ้ามาเถิดมาช่วยกันหยุดโลกร้อนเอามาเถิดมาช่วยกันลดหมอกควัน มาทำบ้านเราให้เป็นสวรรค์มาช่วยกัน มาเลิกเผา มาช่วยกันหยุดโลกร้อนมาช่วยกันลดหมอกควันมาทำบ้านเราให้เป็นสวรรค์มาช่วยกันมาเลิกเผา เออ เลิกเผากันเถอะพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านกำลังติดตามรับฟังรายการเชียงใหม่ฟ้าใส ช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ โครงการประชาสัมพันธ์การจัดการปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กับผมฉลาดกันทยัตผู้ดำเนินรายการครับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ถือว่าเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อคุณภาพอากาศในหลายพื้นที่ของประเทศโดยเฉพาะในช่วงของฤดูหมอกควันซึ่งมีสาเหตุสำคัญจากการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรการเผาในที่โล่งและไฟป่าปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้ระดับฝุ่นละอองในอากาศสูงเกินค่ามาตรฐานก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจสุขภาพของประชาชนรวมถึงรบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันของชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เสื่อมโทรมด้วยนะครับ หลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องทางภาครัฐก็ให้ความสำคัญและก็ดำเนินการมาตรการอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะมาตรการลดและงดเผาในทุกพื้นที่ทั้งพื้นที่ป่าพื้นที่ทางการเกษตรและพื้นที่ชุมชนควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและการสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อที่จะร่วมกันลดแหล่งกำเนิดมลพิษและก็มุ่งสู่การฟื้นฟูคุณภาพอากาศให้กลับมาดีขึ้นอย่างยั่งยืนวันนี้รายการเชียงใหม่ฟ้าใส ในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษจะพาทุกท่านไปพูดคุยถึงมาตรการและแนวทางการดำเนินงานแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่สถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า การให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่และก็การสร้างความร่วมมือแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่มีอากาศสดใส และก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นติดตามได้นะครับในรายการวันนี้ครับ
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี
ก็พระนางน่ะสิ ราชินีผู้เลอโฉม ดูสิ ตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือน ชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าว ฟางข้าว หันไปไถกลบ ทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทน อากาศก็ดีไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คอยกวนใจ หน้าตาท่านก็สดใส ผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ
ต้องแบบนี้สิ เจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนัก เพราะทุกการเผา นั่นคือการสะสมฝุ่น แต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผา เราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ ห่างไกลมะเร็งปอด สุขภาพก็ดี มันคือที่สุดแล้ว
ราชินีจงเป็นอมตะ ราชินีจงเป็นอมตะ ข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะ
เอ้า ไปเอาธูปมา แต่ไม่ต้องจุดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้ว มันจึ้งมาก ไม่มีฝุ่นเลย
คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วน ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษ กับรายการเชียงใหม่ฟ้าใส ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ทางคลื่น FM เก้าสิบสามจุดสองห้า MHz FM เก้าสิบแปด MHz
กลับเข้าสู่รายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วงฟ้าใสไร้มลพิษในช่วงนี้นะครับทางรายการนะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารมาตรการต่างๆนะครับที่นำมาให้ผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันซึ่งท่ามกลางสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ที่ทวีความรุนแรงขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการเดินหน้าบูรณาการทุกภาคส่วนในการเร่งขับเคลื่อนมาตรการเชิงรุกเพื่อที่จะแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศอย่างจริงจังซึ่งล่าสุดทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการเปิดตัวโครงการตรวจจับปรับจริงห้ามใช้รถยนต์ควันดำควบคู่กับโครงการโปรสู้ฝุ่นลด PM สองจุดห้า มุ่งลดแหล่งกำเนิดมลพิษจากยานพาหนะโดยทางด้านของนายบุญลือธรรมธนานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานเปิดโครงการตรวจจับปรับจริงห้ามใช้รถยนต์ควันดำโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่กรมควบคุมมลพิษก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ได้มีการเปิดตัวโครงการตรวจจับปรับจริงห้ามใช้รถยนต์ควันดำเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองโดยให้ความสำคัญนะครับกับมาตรการตรวจรถควันดำเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบตรวจจับระงับการใช้รถควันดำจนกว่าจะนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้มีรถควันดำเข้ามาใช้ขับขี่ในเขตเมืองโดยจะมีการตั้งจุดตรวจเดือนละ สองถึงสาม ครั้งจำนวน สอง จุดตรวจได้แก่บริเวณหน้าสวนล้านนารเก้าจังหวัดเชียงใหม่และบริเวณหน้าศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่โดยกรมควบคุมมลพิษได้มีการกำหนดมาตรฐานควันดำจากรถยนต์ดีเซลต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หากรถคันไหนนะครับเกินเกณฑ์นี้ก็จะถูกติดสติกเกอร์ห้ามใช้ชั่วคราวและต้องนำไปแก้ไขให้ผ่านภายใน สามสิบ วันพร้อมโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทมิฉะนั้นอาจถูกห้ามใช้โดยเด็ดขาดวิธีแก้ไขก็คือตรวจเช็คหัวฉีดกรองอากาศน้ำมันเครื่องและระบบเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพดีตามคู่มือผู้ผลิตนอกจากนี้นะครับทางกรมควบคุมมลพิษก็ได้มีการผนึกกำลังร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและภาคเอกชนเชิญชวนประชาชนให้นำรถยนต์ดีเซลเข้ารับบริการผ่านศูนย์บริการของรถยนต์แต่ละยี่ห้อจำนวน สิบ ค่ายโดยมีบริการตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ฟรีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและลดค่าน้ำมันเครื่องค่าอะไหล่และค่าแรงเป็นพิเศษตามโครงการ Green Lease Plus โปรสู้ฝุ่นลด พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเจ้าของรถยนต์ใช้งานมีส่วนร่วมในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาวิกฤตฝุ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้ต่อไปทั้งนี้ประชาชนก็สามารถที่จะติดตามตรวจสอบเฝ้าระวังและรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ผ่านเว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท พี ซี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย รวมถึง Facebook Fanpage ศูนย์สื่อสารแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือสกพและก็ Facebook Fanpage สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารในส่วนของมาตรการในการป้องกันเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องของควันดำนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่นควันและก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นและก็สร้างผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่นำมาให้ผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางคลื่น FM เก้าสิบสามจุดสองห้า MHz FM เก้าสิบแปด MHz
กลับเข้าสู่รายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วง ฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ ในช่วงนี้ทางรายการนะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารในส่วนของมาตรการต่างๆเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของปัญหาหมอกควันไฟป่าและก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการเดินหน้ามาตรการเข้มงวดในการควบคุมการเผาในทุกพื้นที่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยได้ออกประกาศมาตรการสำคัญเพื่อที่จะควบคุมการเผาในพื้นที่ต่างๆโดยไม่อนุญาตให้มีการเผาใดๆทั้งสิ้นเพื่อเป็นการลดมลภาวะจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงขอความร่วมมือทุกภาคส่วนงดเผาในห้วงเวลาดังกล่าวซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มักเกิดปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศจากการเผาป่าและการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรหากจำเป็นนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนขออนุมัติผ่านระบบไฟล์ดีหากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทหรือว่าทางจำทั้งปรับโดยมาตรการนี้นะครับก็มีเป้าหมายหลักในการลดมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอันตรายโดยเฉพาะในช่วงของฤดูร้อนที่มักมีการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรและก็ป่าไม้เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกพืชใหม่นอกจากนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการเฝ้าระวังและก็ตรวจสอบการเผาที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมทั้งเพิ่มการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้เข้าถึงความสำคัญของการลดการเผาในพื้นที่และหันมาใช้วิธีการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเช่นการไถกลบตอซังการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อที่จะร่วมกันสร้างคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ยังคงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการขยะและก็เศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อลดการเผาในอนาคตและก็สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในระยะยาวหากพบเห็นการเผาในพื้นที่ห้ามเผาหรือพบผู้กระทำความผิดก็สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด หรือ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในส่วนของภาครัฐนะครับก็ได้มีการยกระดับการบังคับใช้กฎหมายด้านการเผาและก็คุ้มครองสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวดและก็เด็ดขาดครอบคลุมทั้งกฎหมายป่าไม้กฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขรวมถึงประมวลกฎหมายอาญาเพื่อที่จะป้องกันและก็ปราบปรามการเผาในทุกพื้นที่ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุด จุดห้า ควบคู่กับการออกมาตรการพิเศษภาคเกษตรที่ได้มีการกำหนดบทลงโทษทางปกครองเพิ่มเติมส่งผลกระทบต่อสิทธิในการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนจากภาครัฐสำหรับเกษตรกรที่มีประวัติการเผามุ่งหวังให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดการเผาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็สร้างการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในระยะยาวซึ่งบทบัญญัติและก็บทลงโทษการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและก็เด็ดขาดนะครับก็คือกลุ่มกฎหมายป่าไม้ก็จะมีพรบป่าไม้ป่าสงวนอุทยานและก็สัตว์ป่าซึ่งการกระทำผิดนะครับก็คือการบุกรุกแผ้วถางหรือเผาป่าโทษสูงสุดจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปีและปรับ สี่แสน ถึง สองล้านบาทกรณีเผาป่าในเขตอุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากลุ่มกฎหมายสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขการกระทำความผิดก็คือก่อเหตุรำคาญเผาขยะใบไม้ใช้รถควันดำเกินมาตรฐานก็มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทพรบสาธารณสุขและปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทพรบสิ่งแวดล้อมประมวลกฎหมายอาญานะครับถ้ามีการกระทำความผิดกระทำให้เกิดเพลิงไหม้จนน่าจะเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นหรือทรัพย์สินโทษจำคุกจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทมาตรการพิเศษนะครับในส่วนของทางภาครัฐบทลงโทษที่กระทบสิทธิ์โดยตรงตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้มีการกำหนดมาตรการทางปกครองเพิ่มเติมเพื่อที่จะป้องกันการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรอย่างเด็ดขาดคุณสมบัติเกษตรกรรายใดที่มีประวัติการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรของตนเองในช่วงเวลาที่กำหนดก็จะขาดคุณสมบัติและไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรทุกโครงการจากภาครัฐมีระยะเวลาบทลงโทษนะครับมีผลเป็นเวลาสองปีนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาตรการนี้นะครับก็ใช้บังคับรวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมในที่ดินของรัฐหรือคทช.ด้วยนะครับนี่ก็เป็นมาตรการต่างๆเรื่องของการห้ามเผาไม่ว่าจะเป็นการเผาในทุกพื้นที่ของทางจังหวัดเชียงใหม่การเผาในพื้นที่ป่าไม้ป่าสงวนอุทยานสัตว์ป่าการกระทำความผิดนะครับการเผาขยะใบไม้ใช้รถควันดำเกินมาตรฐานนะครับแล้วก็การกระทำทำให้เกิดเพลิงไหม้จนน่าจะเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นหรือว่าทรัพย์สินก็จะมีโทษปรับด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำให้ผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะครับกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดสองห้า MHz FM เก้าสิบแปด MHz
กลับเข้าสู่รายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ ช่วงนี้ทางรายการนะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารในส่วนของการดูแลสุขภาพในช่วงที่เกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้น ซึ่งการดูแลสุขภาพท่ามกลางปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญเพราะว่ามลพิษทางอากาศในระดับสูงสามารถที่จะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจและก็อวัยวะสำคัญอื่นๆได้อย่างรวดเร็วซึ่งการติดตามค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านจึงเป็นมาตรฐานพื้นฐานที่จะช่วยลดเรื่องของความเสี่ยงต่อสุขภาพได้โดยพี่น้องประชาชนนะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบสถานการณ์ผ่านแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย เว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษหรือข้อมูลคุณภาพอากาศจากดาวเทียมผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นเพื่อประเมินระดับความปลอดภัยและก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมด้วยซึ่งประเทศไทยนะครับก็แบ่งดัชนีคุณภาพอากาศออกเป็นห้าระดับใช้สีเป็นสัญลักษณ์ตั้งแต่ศูนย์จนถึงมากกว่าสองร้อยซึ่งค่า เอ คิว ไอ มากกว่าหนึ่งร้อยก็ถือว่าเริ่มเกินมาตรฐานแล้วแล้วก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ซึ่งแนวทางการดูแลตนเองในแต่ละระดับมีดังนี้นะครับ เอ คิว ไอ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า จะใช้สีฟ้าเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศดีมากค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ศูนย์ถึงสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรประชาชนทุกคนสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ เอ คิว ไอ ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ใช้สีเขียวเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศดีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรประชาชนทั่วไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติกลุ่มเสี่ยงควรสังเกตอาการผิดปกติเช่นไอหายใจลำบากแน่นหน้าอกวิงเวียนศีรษะหากมีอาการก็ให้หยุดกิจกรรมทันที เอ คิว ไอ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ใช้สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศปานกลาง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรประชาชนทั่วไปควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งกลุ่มเสี่ยงนะครับก็ควรที่จะสวมหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารและลดกิจกรรมกลางแจ้งที่ใช้แรงมากหากมีอาการผิดปกติก็ให้รีบไปพบแพทย์นะครับ เอ คิว ไอ หนึ่งร้อยเอ็ด จนถึง สองร้อย ใช้สีส้มเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ส สามสิบเจ็ดจุดหก ถึง เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ประชาชนทั่วไปสวมหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร ลดหรือว่าหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง โดยเฉพาะกิจกรรมที่ใช้แรงมาก สังเกตอาการไอ ระคายเคืองตา หายใจลำบาก กลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งอย่างเด็ดขาด ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ หากมีอาการผิดปกติก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันที เอ คิว ไอ สองร้อยเอ็ด ขึ้นไปนะครับ จะใช้สีแดงเป็นสัญลักษณ์ คุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไป ประชาชนทุกคนงดกิจกรรมกลางแจ้ง หากจำเป็นต้องออกนอกอาคาร ต้องสวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือว่าเทียบเท่า รีบพบแพทย์หากมีอาการผิดปกติ ผู้ป่วยโรคประจำตัวและก็กลุ่มเสี่ยง ควรอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย หรือห้องปลอดฝุ่น เตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อม ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการดูแลสุขภาพนะครับ ท่ามกลางปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็ต้องมีการติดตามค่าฝุ่นเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของฝุ่นควันและก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาให้ผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางคลื่น FM เก้าสิบสามจุดสองห้า MHz FM เก้าสิบแปด MHz
กลับเข้าสู่รายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ ซึ่งในช่วงของสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน การเตรียมความพร้อมและการดูแลตนเองอย่างถูกวิธีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการแนะนำแนวทางการป้องกันและรับมือกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพทั้งการติดตามสถานการณ์ การดูแลร่างกาย และก็การปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน ขอเชิญทุกท่านร่วมกันใส่ใจสุขภาพของตนเอง และก็คนในครอบครัว เพื่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงของสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นี้นะครับ ก็ให้ติดตามแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ ติดตามสถานการณ์ตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้านเป็นประจำ ผ่านแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย และสำรองหน้ากาก เตรียมหน้ากากป้องกันฝุ่นไว้ให้พร้อมเสมอ เช่น หน้ากากอนามัยหรือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า สำหรับวันที่มีฝุ่นสูง การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงจากภายใน พักผ่อนและก็น้ำ การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอและก็ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ อาหารต้านอนุมูลอิสระ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ เน้นผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เพื่อช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะครับจัดสภาพแวดล้อมในบ้าน ทำความสะอาด ทำความสะอาดจุดที่สะสมฝุ่นภายในบ้าน เช่น ล้างแอร์ ล้างพัดลม อุดรอยรั่ว ซ่อมแซม แล้วก็ปิดช่องโหว่หรือว่ารูตามขอบประตูหน้าต่าง เพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เล็ดลอดเข้ามา ปรับพฤติกรรมเมื่อมีฝุ่นสูง เลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน ก็ให้เลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งและเปลี่ยนมาออกกำลังกายภายในอาคารแทน การดูแลพิเศษและก็สังเกตอาการ ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ ก็เตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็น และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด สังเกตอาการผิดปกติ หากมีอาการไอบ่อย หายใจไม่ออก เจ็บหน้าอก ใจสั่น หรือวิงเวียนศีรษะ ก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันที ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ลดแหล่งกำเนิดฝุ่นงดการเผา งดการเผาในที่โล่งทุกชนิด ลดควันดำ ลดการใช้รถที่ปล่อยควันดำ ปลูกต้นไม้ ร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะช่วยดักจับฝุ่นละอองในอากาศ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการติดตามข้อมูลและก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับสถานการณ์อยู่เสมอ นี่ก็เป็นในส่วนของการเตรียมพร้อมนะครับ เรื่องของการรับมือสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำให้ผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางคลื่น FM เก้าสิบสามจุดสองห้า MHz FM เก้าสิบแปด MHz
จากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทางภาครัฐก็ได้มีการดำเนินการมาตรการเชิงรุกอย่างจริงจัง ทั้งการควบคุมแหล่งกำเนิดมลพิษจากการเผาในที่โล่งและยานพาหนะ การบังคับใช้กฎหมายเข้มงวด ควบคู่กับการส่งเสริมความรู้ และก็การดูแลสุขภาพประชาชน ตามคำแนะนำของหน่วยงานสาธารณสุข อย่างไรก็ตามนะครับ การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองอย่างยั่งยืน จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะประชาชนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม งดการเผา ดูแลรักษารถยนต์ ป้องกันตนเองอย่างเหมาะสมและก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อร่วมกันสร้างคุณภาพอากาศที่ปลอดภัย ไร้มลพิษอย่างยั่งยืน ช่วงเวลาของรายการเชียงใหม่ฟ้าใส ช่วงฟ้าใสไร้มลพิษสำหรับวันนี้หมดลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังเชียงใหม่ฟ้าใสได้ตามวันและเวลาเดียวกันนี้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษกับรายการเชียงใหม่ฟ้าใสทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางคลื่น FM เก้าสิบสามจุดสองห้า MHz FM เก้าสิบแปด MHz
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตภี
ก็พระนางน่ะสิ ราชินีผู้เลอโฉม ดูสิ ตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือน ชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอซังข้าว ฟางข้าว หันไปไถกลบ ทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทน อากาศก็ดีไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คอยกวนใจ หน้าตาท่านก็สดใส ผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ
<laughs> ต้องแบบนี้สิ เจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนัก เพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่น แต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผา เราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ ห่างไกลมะเร็งปอด สุขภาพก็ดี มันคือที่สุดแล้ว
ราชินีจงเป็นอมตะ ราชินีจงเป็นอมตะ ข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะ
เอาไปเอาธูปมา แต่ไม่ต้องจุดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้ว มันจึ้งมาก ไม่มีฝุ่นเลย
คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วน ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์